คำเตือน ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ก็สวัสดีครับผมก็มาพบกันกับอาดัมกันอีกเช่นเคยนะน้องๆตอนนี้เนี่ยอาดัมก็มาทำการ มาเที่ยวนะครับ อยู่ที่งานโชว์รูมรถนะน้องๆดูเร่แต่มีรถเต่ารถเก่ารถแก่เลยนะเนี่ยฮอ สีแดงแปรดเลยคันนี้เนี่ยมันชื่อเล่นว่าเต่าทองนะครับผมน้องๆแต่ว่าทำไมมันสีแดงวะอันนี้อดัมก็ไม่เข้าใจคนตั้งชื่อเหมือนกันนะครับ ก็ต่อไปนี่น้องๆก็เป็นงานที่เขาจะมาโชว์รถแล้วก็แลกเปลี่ยนซื้อขายกันนะครับผมโดยที่อดัมก็เอารถของอดัมมาด้วยนะก็เป็นไอ้ฟ้าครามที่คราวที่แล้วเนี่ยไปแลกมากับไอ้คอบบ้านะครับผมไอ้พวกข้างสีแดงนั่นนะอดัมก็ไปลองมาแล้วนะมันก็ใช้เครื่องรถไถเหมือนกันนะครับน้องๆแต่ว่ามันไม่ค่อยแรงว่ะ ก็แบบว่ามันเอาไปสู้กับรถไฟอะน้องๆคลิปที่แล้วอะไม่ได้เลยนะครับโอ้โหรถไฟเนี่ยชนกระเด็นกระดอนปลิวกระจุยกระจายเลยนะน้องๆนี่ขนาดเติมในตัดไปแล้ว3ถังเห็นไหมโอ้อยู่ข้างในอะแม่งเอ๋ยอดัมก็เลยว่าจะมาหาแลกเอาไอ้เศษเหล็กสกบอยนี่มาแลกรถหน่อยนะครับผมโอ้ ดูดิ หรอเอารถอะไรมากันดีอะครับ สีดำดุดันคันโคตรยาวเลยนี่ขับหรือนอนไปวะเนี่ยโอ้โหแล้วอ่ะ โอ้ยแล้วทำไมมันยาวจังฮะน้องๆรถไม่มันโคตร <laughs> นี่มันเครื่องยนต์หรือว่าสะพานพระราม8วะเนี่ย ยาวเป็นหางว่าวเลยจิ๊บหายโอ้โหและท่อมึงนี่นะอ๋อกะระเบิดใส่บ้านใครวะเนี่ยถ้ายืนอยู่หลังรถมันตอนสตาร์ทนี่ก็เตรียมขาขาดได้เลยนะครับน้องๆ <laughs> แม่งไม่ใช่ว่านายตัดพุ่งออกมาแล้วขาขาดนะน้องๆไอ้ที่ได้ถอยทับขาขาดโอ้โห แย่เลยใช่ไหมลุงไหวไหมเนี่ยโอ้ยลุงว่าวันนี้ไม่ได้กินกาแฟเลยง่วงจังเลยเนี่ยอ๋อสงสัยจะต้องไปอัดกาแฟซะหน่อยละ อ๋อ ดูลุงยืนขาไม่ไหวแล้วนะ <laughs> สงสัยเมื่อคืนลุงจะไปปาร์ตี้มานะครับผมอ๋อขอจับมือหน่อยลุงขอจับมือหน่อย อ๋อลุงยังให้จับมืออยู่นะครับโอ้โหคิมิโนโตะเก่งเลยแหม <laughs> ไอ้นี่ต้องเป็นเจ้าของรถแน่ๆเลยโอ้โหใส่สร้อยคอ3เส้นทองจริงทองปลอมแล้วก็ทองชุบนะน้องๆของจริงเอ้ย มึงรวยจริงปะเนี่ยทำไมรองเท้ามึงขาดวะ น้องดูดิดูรองเท้ามันดิ ทำไมมันตัดปลายอย่างนั้นว่ารองเท้ามันอ่ะโอ้โหไอ้เวรได้แม่ง รวยจริงหรือเปล่าเนี่ยใส่เสื้อกงเสื้อกาวแต่งตัวเลียนแบบดำแม่ง ซัดแม่งเลยดีกว่าแต่งตัวเลียนแบบกูกันเออโห โอ้ไม่สู้เลยครับน้องๆแม่บอกแล้วดำมาแถวเนี้ยดำเถื่อนสุดโอ้โห เราไปดูคันส้มกันหน่อยน้องๆคันส้มนี่มีอะไรดีเดี๋ยวอยากดูซันรูปอ่ะก็เลยเดินขึ้นไปเลยเหยียบรถ <laughs> ไอ้เสื้อบวงนี่เป็นเจ้าของรถนะน้อง ดูทำหน้าทำตาเลยก็ดังก็แค่อยากเห็นข้างบนหลังคา มองข้างล่างไม่เห็นนะก็เลยเดินขึ้นมารอยเท้ามีนิดหน่อยรองเท้าดำเหยียบขี้หมามาเมื่อเช้า โอ้ยนี่มันขายรถบรรทุกกันน้องๆรถบ้านหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ขึ้นไปแล้วก็นอนชิมจบแบบว่าจิบ ชาชมวิวได้เลยใช่ไหมน้องๆโอ้โห คันนี้มีซันรูฟหรือเปล่าเนี่ยไม่มีนะมีแต่ช่องระบายอากาศถ้าอดัมฉี่ใส่ไปตรงนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะน้องๆเอาไปว่าอดัมไม่ทำแล้วกัน <laughs> เอ้ย ช่องผู้โดยสารไม่มีนะน้องๆซันรูฟแต่ว่าเนี่ยช่องคนขับมีมาเอาไว้ทำอะไรวะ แบบว่าขับอยู่ๆแล้วก็มองพระอาทิตย์ สบายใจจังแล้วก็ชนรถข้างหน้าอย่างนี้เหรอ บ้าไปแล้ว ไม่เอาด้วยแล้วครับคันเนี้ยใครจะมาซื้อก็ซื้อไปเถอะโอ้ยนี่ อันนี้คือ จะเรียกว่าคุณปู่ของออปติมัสนะครับผมออปติมัสจะเป็นสีลายธงชาตินะสีขาวๆแล้วก็สีน้ำเงินแต่ก็นี้คุณปู่นะสีตกหมดแล้วเหลือแต่สีสนิมเนี่ยสีน้ำตาล <laughs> แต่ว่าคุณปู่นี่ไปฟิตช่วงล่างหมดแล้วนะน้องๆ firm แน่นอนไม่มีอะไรที่คุณปู่แบกไม่ได้ยกเว้นแบบว่าคุณปู่ยางแตกนะก็ขี่ไม่ได้แหละ ก็ไม่มีรถอันไหนที่นะแบบว่าเราใจแล้วก็อยากได้เลยนะครับผมก็มีคันนี้เข้าตานิดนึงนี่เป็นโครงสนิมนะครับผมเป็นวัสดุรีไซเคิลทั้งหมดเลยนะครับน้องๆลองขึ้นรถดู แม่งเอ้ย <laughs> แล้วกระจกก็ไม่มีแล้วท่อแม่งอยู่ข้างหน้าขี่ไปก็เรียบร้อยควันเข้าจมูกกูเต็มๆลองนะ เฮิบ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 อ้าวชิบหายละ ชนไปซะแล้วเฮ้ยโอ้โหมันเลี้ยวโคตรยากเลยน้องๆ <laughs> ลองขี่ดู ยากจัดเอ้ยโอ้โห เดี๋ยวเมื่อกี้เกือบไปชนรถไอ้นั่นปะเนี่ยไอ้คู่นี้มันเฮ้ยถ่ายรูปอะไรกัน ถ่ายรูปอะไรถ่ายคลิปกู ไอ้สองคนนี้มันน่าจะเป็นเจ้าของรถคันนั้นนะครับน้องๆรถคันเล็กๆอ่ะเฮ้ย เอ้ายังไม่ได้ทำอะไรเลยก็ยังไม่ได้ชนเลยจะเอายังไงล่ะก็มาดิครับก็มาดิให้เปิดก่อนหนึ่งหมัดหลบทันแล้วก็สวนเอาอุ้ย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 เมื่อกี้ใช้วิชาอาคมอาจารย์ฮึบหนึ่งได้ถึงสองเฮ้ออ่ะฮึบแอเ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 ฮ้อเฮ้อเออเอาเลยสองหมัดแล้วก็โจ๊กหมุนหนึ่งรอบ backhand backhand forehand โอ้โห มาดิลูกพี่มึงล่วงไปแล้วลูกพี่มึงล่วงไปแล้วนี่กูหยิบปีดหน่อยหยิบอิฐทุบแม่งเลยเฮ้ยเจอคือก็มาดิเฮ้ยเออเออล่วงไปเลยไอ้เงาะ อ่าฮ่า ระเบิดรถแม่งเอารถแม่งลงไปทะเลเลยน้องๆข้อหามาหาเรื่องอดำ ใครโอ้โหแล้วดูรถแม่ง <laughs> นี่ซ่อนไว้นี่แหละมึงหาไม่เจอหรอกบอกให้อดัมยังหาไม่เจอเลยไป น้องๆติด ไป สิงเฮงซวยเฮงซวย ไอ้เย่ออกแล้วแม่งเอ้ยเกือบนึกว่าจะติดซอกตายอยู่ตรงนี้แล้วน้องๆไป อดัมเนี่ยมีรถในดวงใจแล้วนะครับผมมันเป็นรถของไอ้ตะกวยนะก็เจ้าของชื่อตังกวยนะครับน้องๆก็เดี๋ยวอดัมก็ขอรถอันนี้มาคืนก่อนอ้อ เจ้าของรถไปไหนแล้วอ่ะสงสัยรีบไปดูรถตรงนู้นแล้วนะมั้งน้องๆนี่นะครับผมนี่แนะนำให้รู้จักตังกวย เฮ้บนี่ คุณรู้คนนี้ชื่อตังกวยนะครับผมเป็นเจ้าของรถคันนี้นั่นก็คือ Ferrari 90นะน้องๆคันนี้เนี่ยโอ้ย งามหยดย้อยดูเครื่องนี่โอ้โห แรงไม่แรงต้องแดงไว้ก่อนนะครับเครื่องยนต์เนี่ย ก็แบบว่าดำเนี่ยดิวรถคันนี้กับแลกกับไอ้ฟ้าครามของอดัมไปแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวดำเนี่ยจะไปลองรถคันนี้นะน้องๆน้องว่าแกแรงก็เปล่าถ้าแรงแล้วก็ให้น้องๆช่วยกันเฮ้ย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 เกิดอะไรขึ้นอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะเฮ้ยตำรวจยิงกันไม่ตำรวจยิงโจรแม่งเอ้ยหลบหลังไอ้ตะกวยตะกวยบังกระสุนตะกวย ตำรวจยิงกันนะโอ้ยเอาตำรวจ กับโจรแล้วน้องเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยมัวตัวไปหมดตำรวจตายหนึ่งโจรตายหนึ่งพยาบาลตายหนึ่งเอาไม่มีใครรอดเลยหรือไงเนี่ย <laughs> เอาตำรวจงงตำรวจมาสองคนนะครับอันดาวขอไปดูเหตุการณ์ใกล้ๆหน่อยแต่ว่ากลัวโดนลูกปืนว่ะเอาตำรวจข้างไปละ พยาบาลคนตายพยาบาลเอาไอ้พวกนี้เอ้ย พยาบาล คนตายเนี่ยอยู่บนถนนเนี่ยตำรวจตายเนี่ยเอาไม่มีเอา ไอ้นั่นไปมึงอะไรวะน่ะเหยียบตำรวจเฮ้ยมึงใจเย็นน้องนั่นตำรวจอยู่ที่ล้อรถมึงอ่ะเอ้ย เอ้ยตำรวจไอ้นั่นมันเหยียบตำรวจโอ้กูไม่รู้จะเรียกยังไงเลยและไอ้ตำรวจเมื่อกี้หัวล้านไปไหนแล้ววะเนี่ยเฮ้ยโอ้โห แม่งเอ้ย เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าปล่อยพวกพี่เขานอนอยู่นี่ละกันนะเฮ้ยโอ้มีตังค์ด้วยอ่ะ ขอตังค์ ขอตังค์หน่อยละกัน เผื่อว่าเอ้ยแม่งเอ้ยจะใส่กูซะแล้วไปดีกว่าน้องๆเอารถไปลองดีกว่าน้องถ้าน้องๆอยากให้ลองรถแรงๆกดถูกใจด้วยนะกดติดตามด้วย โอ้ไปโอ้เดี๋ยวให้ฟังเสียงตอนสตาร์ทรถอีกทีนึงแม่งเอ้ยแต่ทำไมสตาร์ทรถอ่ะ ไปแกวุ้ม เบิร์น เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย มีดังด้วยน้องๆมีดังด้วย เฮ้ยเป็นไงไฟออกไฟออก อุ้ยอุ้ยปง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 โอ้โห ไปกันน้องๆเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเฮ้บเฮ้บมาแล้วไป มิดตีน เหิน โอ้ยกระแพกระแพกระแพ เอา แล้วเข้ามาในนี้จะออกได้ไหมวะ ออกได้ไหมอ๋อนี่ออกได้ออกได้ออกได้แม่งเอ้ยเหินข้ามมาเลยน้องๆแรงจัดแรงจัด ไปไปไป เฟอร์รี่นะน้องๆชื่อนี้เป็นตำนาน เอาเราออกทางไหนอ่ะ เดี๋ยวนะขอหาทางออกแป๊บหนึ่ง เฮ้ยอันนี้ไปไม่ได้เดี๋ยวนะข้างล่างนี้ไปได้เปล่าโอ้นั่นเหวเหว เฮ้ยโอ้โหจะมาลองรถแม่งเอ้ยขัดจังหวะกูจริงเลย อยากแว้นแล้วอยากแว้นแล้วแต่ว่าวงเลี้ยวมันกว้างมากเลยนะ แต่ว่าอุ้ยดูเร่งดิดูดิฟังนี่ฟังเสียงเร่งนี่น้องๆเหินอ่ะ <laughs> เมื่อกี้มันเหินหรือเปล่าวะ มันติดอะไรอ่ะน้องโอ้อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวไปแว้นข้างในหนามบินเนี่ยน้องลองเครื่องของเก่งนะ มา ไป โอ้โหเลี้ยว โอ้โหเลี้ยวแบบไม่สะบัดเลี้ยวแบบไม่สะบัด ไปแล้วเฮ้ยขึ้นนิดนึง ไปเหยียบ ยังไงยังไงดูไม้ได้ไหมดูไม้ได้ไหมเกียร์9 180 180แล้วยังไงต่อเฮ้ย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 โอ้โห ถ้าไม่มีรั้วที่พุ่งออกทะเลไปแล้วน้องแม่งเอ้ยมา ขออีกทีขออีกทีโอ้ยอุ้ยอุ้ยดูดูดูไฟลุกไฟลุกตูดไฟลุกตูด ไปแล้วฮึบฮึบยังไงโอ้โหกิ้งรถมันต่ำนะน้องมันเลยกิ้งอย่างเงี้ย มา เอ้ยโอ้โหเฮ้ยรถเปื้อน แม่งเอ้ย เซ็งเลยวะรถเปื้อนน่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องๆถือว่ายังได้อยู่ยังได้อยู่ยังขับได้อยู่ เรามาลองเครื่องยนต์นะไม่ได้มาลองสีไป ฮึบ ยังได้อยู่ทรงตัว ทรงตัวฮึบฮึบฮึบ แม่งเอ้ยขับรถหรือว่าขับลูกไอ้นี่วะเนี่ยรถไต่ถังไต่ไปมั่วซั่วไปหมดเลยน้องๆ ไปเดี๋ยวไปชมความหล่อเหลาความเท่อวดในเมืองเนี่ย เฮ้ย ดู ในตัดน่ะเครื่องมันแรงขนาดไหนอ่ะไฟมันต้องออกมาแบบว่าเหยียบเบรกทีต้องไฟต้องออกมาเพราะว่า มันไม่ถ่ายกำลังไปที่ล้อแล้วไงน้องๆ ฮึบ ไป ถ้าขับตอนกลางคืนนี่ข้างบ้านด่าแน่นอนนะครับ เสียงท่อระเบิดปัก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 นึกว่าใครมายิงกันแถวนี้เฮ้ยเกือบผิดซอยแล้วน้อง เอาเด้เอาเด้น้องชายมา ฮึบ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 ปีนปีนปีนนิดหน่อยปีนนิดหน่อยไม่เป็นไร แม่งแรงจริง ขับแล้วนี่รู้สึกโคตรมันเลยน้องๆโอ้โห แบบว่าคันเร่งติดเท้าอ่ะไปแล้ว ยังไง ฮึบ ปึ๊บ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 แซงซ้ายแซงขวาแซงซ้ายแซงขวาแดกอ่ะบอกเลยแข่งกับใครก็แดกแดกหมดอ่ะโอ้โหจะเครื่อง 1.8 1.9 ก็มาเหอะเจอคันนี้ไปร้อง ไปน้องๆ โอ้เฮ้ยเลี้ยวดิวะ <laughs> นี่ดำเลี้ยวแล้วนะแต่มันไม่เลี้ยวไปนะโอ้โหรถมันแรงจัดอ่ะน้องๆ ฮึบฮึบ ไปเลย ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าว สุดยอดสุดยอดมีอะไรขวางอดัมได้ไม่มีทางไม่มีทาง โอ้โห โอ้โห รถไม่แรงเกิน ขับไหวไหมเนี่ยน้องๆว้าว ไปแล้ว ข้างทางนี่แหละโอ้โหรถโล่งๆอย่างนี้รถโล่งๆอย่างนี้ แทรกเบียดโอ้โหเมื่อกี้ไม่ได้ชนนะเมื่อกี้ไม่ได้ชนเอาไว้เบรกเฉยๆเอาไว้เอารถคันอื่นไว้เลี้ยวไงน้องๆหอ ระดับนี้แล้วไม่เคยขับชนหรอกตั้งใจอ่ะ มีแต่ไม่ได้ตั้งใจทั้งนั้นแหละ ฮึบ เฮ้ย เป็นไงบ้างน้องรถคันนี้ได้เป็นแรงสมชื่อเฟอร์รารี่จริงๆเลยนะครับผมเดี๋ยวดำว่าจะเอาไปทำสีใหม่ซะหน่อยนะ แล้วก็เอาไปโมเครื่องอีกสักนิดนึงจะเข้ามือเข้าเท้ามากขึ้นเป็นไงบ้างน้องถ้าเราชอบรถคันนี้แล้วก็ให้น้องๆช่วยกันกดถูกใจแล้วกดติดตามให้ดำด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ วันนี้กระดองขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ